สวัสดีครับ วันนี้เรามาลองปลูกหญ้าเทียมกันครับ ผมได้ลองซื้อหญ้าเทียมนะครับ ขนาด เก้า เมตรครับ มาจาก Home Pro ครับ ซึ่งเป็นงาน Home Pro Expo ที่เมืองทองธานีครับ ก็วันนี้ได้ จะมาลองทำการปลูกหญ้าเทียมนะครับ ซึ่งดูจากข้อมูลต่างๆเนี่ยก็บอกว่าปลูกไม่ยากนะครับ เนื่องจากว่าตัวหญ้าเทียมเนี่ยมี ความสำเร็จรูปของพื้นหญ้าอยู่แล้วนะครับ ซึ่งเราก็สามารถนำมาประยุกต์ใช้กับพื้นที่ของเราได้เลยครับ เนื่องจากว่าตอนนี้เราซื้อบ้านนะครับ ซึ่งเป็นบ้าน ทาวน์โฮมหลังเล็กๆนะครับ แล้วก็มีพื้นที่ครับ นี่เป็นพื้นที่ที่อยู่หน้าบ้าน เล็กมากครับ เป็นพื้นที่ของลิก้า ตอนแรกก็ว่าจะ เอ๊ะ พื้นที่ตรงนี้จะเอามาทำเป็น <laughs> เขาเรียกว่า สนามเด็กเล่นที่เป็น ทรายให้กับเจ้าตัวเล็กหรือไม่นะครับ แต่ก็ลองเปลี่ยนมุมมองว่าขั้นแรกนะครับ ก็อยากให้เป็นพื้นที่สีเขียวก่อน ก็ มีแผนว่าจะปลูกเป็นหญ้าเทียมครับ ตอนแรกก็ว่าจะทำกลางวัน แต่ว่าเนื่องจากว่าทิศของบ้านเนี่ยแดดร้อนมากๆนะครับ ก็เลยปรับมาเป็นทำกลางคืนครับ ซึ่งหลายๆท่านก็อาจจะพอมองเห็นนะครับ เป็นพื้นทรายครับ คือกระบวนการในการทำของผมเนี่ย ผมก็จะมีแผนในการจัด เตรียมพื้นที่ก่อน ซึ่งพื้นที่ไม่มากนะครับ ก็ประมาณ สามคูณสาม ตารางเมตร ขั้นแรกก็เกลี่ยทรายครับ เนื่องจากว่าเราก็ไม่มีอุปกรณ์เกลี่ยทรายมาก เราจะมี <laughs> กล่องโฟม ซึ่งเป็นกล่องที่วางอยู่ข้างใต้เครื่องซักผ้าครับ เราก็ลองเอามาเกลี่ยทรายให้เรียบครับ พอเกลี่ยทรายให้เรียบนะครับ เดี๋ยวเราจะเอากระดาษ ซึ่งเป็นกระดาษลัง เป็นกระดาษของการติดตั้งกระจกครับ เราก็จะวางกระดาษทับทรายไปอีกทีครับ เพราะว่าเราต้องการให้พื้นที่เป็นระนาบเดียวกันครับ หลังจากนั้นครับ เราก็มีแผนที่จะลองเอา สิ่งนี้ครับ ผ้าใบครับ ผ้าใบจริงๆแล้วผ้าใบอันนี้ก็ประยุกต์ใช้อีกก็เป็นผ้าใบที่มาจากฟูกครับที่นอนของเรานั่นเองครับ เราสั่งฟูกที่นอนขนาดห้าฟุตมาครับ ก็จะเอาตัวผ้าใบครับมาวางทับบนกระดาษครับ พอเราวาง กระดาษวางผ้าใบเป็นที่เรียบร้อยเราก็จะวางหญ้าเทียมครับ เดี๋ยวลองมาดูกระบวนการแล้วก็ผลลัพธ์กันนะครับ ไม่รู้ว่าจะสวยมากน้อยเพียงใด ก็เป็นพื้นที่เล็กๆของครอบครัวเล็กๆของลิก้าครับ เดี๋ยวผมจะทำ น่าจะประมาณสักสามสิบนาทีหรือสี่สิบนาทีได้ครับ กับพื้นที่ประมาณสามตารางเมตรครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับ เสร็จแล้วครับ แต่เดี๋ยวมาเก็บขอบอีกทีครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ